ขับรถออกมาจากหมู่บ้านให้สืบขี้มูกได้ประมาณสามกะคู่นี่ล่ะก็ต้องเฝ้ากลืนขี้มูกกลืนขี้กระเทยเจ้าของลงไปในท้องเพราะว่าหยังติพ่อด้านค่ะ <laughs> เอฟซีก็สิว่าเนาะยายแล้วเจ้าสิตกใจเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยังผิดบ่บ่ได้เฮ็ดหยังผิดดอกเห็นตำรวจแล้วมันใจสั่นวื้อยายนี่ท้องเป็นตาย้านบ่ค่ะ <laughs> หยอกๆค่ะเนี่ยได้เดินทางเส้นหลักช่วงใดวาติก็ช่วงที่ว่ามันเทศกาลนี่ละยิงคันมันช่วงเทศกาลนะโอ้ยบ่ได้เห็นน้ำเขาดอกค่ะทางหลักแบบนี้พูนอ้อมโคกอ้อมป่าอ้อมดงลัดหน้าลัดหลังไปทั่วทิพย์ทั่วแดนยิงระหว่างเดินทางเนาะฉันสิบ่ค่อยมักซื้อนั่นซื้อนี่กินบ่ค่อยมักกินจับๆแจบๆเด้ก่อนแก้วก่อนข้ามวางได้หูบ่ก็ซื้อนมซื้อขนมซื้อนั่นซื้อนี่มากินเล่นแน่ฉันก็เลยบ่อยากขัดศรัทธาเขาฉันก็เลยว่าโอเคซื้อก็ซื้อสักพักพอแต่จอดไฟแดงก่อนแก้วก่อนคำนึงว่าฉันสิซื้อเอาพวกโดนัทหรือว่าขนมขบเคี้ยวต่างๆบ่ค่ะฉันเอาหมากบัว <laughs> นางวางในหูบ่เอาก็คือบ่กินพวกขนมขนมกินนมกินหยังไปจังซี่แหม่น้ำผลไม้น้ำส้มสดน่ะนะเขาหิวขายเธอคือบ่กินเอาเธออยากให้ฉันกินนั่นกินนี่จับแจบในรถฉันก็กินให้เธอแล้วนี่เด้นี่เด้ค่ะหมากบัวนี่เด้ฉันอยากสิบอกว่าหมากบัวนี่ก็มีประโยชน์เด้อฉันว่าจังซี่ล่ะแห่งอันเขียวๆอยู่ทางในใจกลางมันน่ะแห่งมีประโยชน์มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างดีเลยล่ะอันนี้ทฤษฎีฉันเว้าเอง นี่ฉันอยากหัวคอมเมนต์นี่บอกค่ะคิดฮอดพี่ดุจจังเลยค่ะตั้งแต่พี่ท้องไม่ค่อยเห็นลงคลิปเลยลงคลิปหน่อยค่ะอุปาทหญิงเธอไปอยู่ใส่มายิ่งช่วงใกล้ๆสงกรานต์หรือว่าก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์มานี่ฉันลงคลิปทั้งสองเพจเลยเด้ลงคลิปมือละสองคลิปค่ะคลิปละเพจแต่ว่าเพจหลักนะหลักๆเลยก็ต้องลงมือละคลิปตีห้าตรงฉันซะสิขาดลงได้ขนาดฉันลง late ไปแค่ สามสี่ นาทีนะฉันถึง เอฟ ซี ฉันข้อละหาว่าสันหาลังคนทวงว่าสันยายมือนี้เจ้า late ไปสี่นาทีพุ่นน่ะบางคนจำได้ฮอดปานนั้นเด้ฉันซะสิกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับการที่บ่ลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งได้โอ้ยฉันบ่เคยมีเด้อค่ะ <laughs> แต่ว่าฉันก็มีแวบมาในหัวสมองนิดนึงอยู่ได้ปะหรือว่าฉันสิหยุดอาทิตย์ละมื้อวะอาจสิหยุดลงคลิปเฉพาะวันจันทร์หรือว่าวันอังคารจังซี่นะแต่ว่าคิดเบิ่งแล้วนึกถึงหน้า เอฟ ซี สามแสนกว่าคนอุ้ยมันน่าขนลุกบางคนบ่ได้ทักมาทวงธรรมดาเด้อค่ะคู่พร้อม เอฟ ซี ฉันเป็นตาย้านคือหยังนี่ผู้ใดอยากทวงหนี้เอิ้น เอฟ ซี ฉันไปได้เลยเด้อค่ะจิกมาเป็นไก่แม่ลูกอ่อนยึดจากการจิกทวงคลิปฉันนี่ล่ะ <laughs> ระหว่างเดินทางเนาะกะชะลอจอดหน้าจอดหลังน้ำซุ่มเขาขายของข้างทางนี่เพราะว่าหยังตีไอ้ก้อนแก้วก้อนครับอยากได้เสื้อทหารฉันเลยว่าเธอสิใส่ไปหยังเอ้าก็ใส่ไว้อยู่บ้านยังไปให้ไปหน้านี่แหละพะนะเอ้าเราเสื้อทหารที่เธอใส่อยู่ตลอดเด้อันนั้นมันของพ่อบ่อยากญาติเราใส่ฉันก็เลยบอกว่ามันกลายมาแล้วร้านขายเสื้อทหารบ่มีดอกมีแต่ร้านบอกตองนี่แหละจอดให้ฉันซื้อแน่ฉันว่าจังซี่ <laughs> บอกตองที่จอดซื้อมื้อนี้ก็มีสามราคาเด้โลละห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบคนเลิศคนไฮโซอย่างเฮาเฮาก็ต้องเอาโลละห้าสิบบาทค่ะก่อนแก้วก่อนคำว่าเอ้าคือบ่เอาโลละเจ็ดสิบมันจังหน่วยใหญ่ฉันก็เลยว่าโอ้ยมันได้หน่อยโลนึงสิบ่ได้วางสามหน่วยนี่บ่ฉันเลยวางสิแล้วอีกอย่างมันบ่สมยามต่ำมันสิบ่สมมันสิบ่แซ่บจังซี่นะก่อนแก้วก่อนคำมาได้ฮู้บ่อุ้ยอย่ามาหาเล่นซอยอ้างนั่นอ้างนี่ที่จริงเจ้าของขี้ที่ <laughs> เห็นบ่นั่นโลละห้าสิบบาทโลนึงในตั้งว่าสี่ห้าหน่วยหลังจากนั้นกับพ่อตาลงเขามากับท่านในฮอดเขาหินซ้อนดอกว่าประมาณบ่ายโมงนี่แหละพวกฉันก็หิวข้าวแนวกินกับคุณแม่กับคุณพ่อใจตรงกันมื้อนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวคือเก่าค่ะแต่ว่าก็ส่วนสิจอดกินได้ก็เลยมาแปดสิบแปดล้านพุ่นล่ะก็ครอบว่าหยังบ่ก่อนแก้วก่อนข้ามันบ่ชะลอ <laughs> เอาก็เพราะว่าไม่เห็นอีกที่นึงมันก็กลายร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้แต้มบุญพวกฉันยังสูงอยู่หญิงมาพอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแบบว่าน้ำตกแบบข้นๆเลยเด้แซ่บบ่ค่ะฉันกับก่อนแก้วก่อนค่ำก็เลยว่าเออว่ะก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้เขาทาได้ร้านนี้เฮาจำร้านไว้เด้อเดินทางรอบต่อไปเฮามาจอดกินร้านนี้ล่ะก่อนแก้วก่อนค่ำมาอะไรหูบ่เวลาเฮาจำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บยามใดนะมาบัดรุ่นเขาเจ้าปิดร้านตลอดเลยเด้ว่าซั่นว่า อุ้ยอีหลาน้อยนี่คือเป็นตาเล็โตนแท้สูยายดุดหนูอกหักแต่ว่าพอหนูมาเบิ่งคลิปเจ้าก็พอได้หัวนำจังซี่นะโอ้ยอีหลา เอฟ ซี ฉันคือเป็นตาเล็โตนแท้สูแต่ว่าให้โค้ชขอถามแน่
หญิง
เวลาเธอไห้เธอเสียใจเธออกหักเธอมีความรักเธอเสียใจเธอต้องเสียตัวนำเด้ถึงแม้ว่าเธอสิบ่ได้ใจเขาอย่างน้อยเธอก็ได้กันนี่วินวินหายกันค่ะเสื้อโคตร อันนี้ถือเป็นการได้กำไรทั้งสองฝ่ายเสื้อฉันอีกจะกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าตรงสู่ระยองเลยค่ะกลับเข้าสู่โหมดการทำงานปกติกลับบ้านสงกรานต์ยังไงให้กลับมาทีหลังเพื่อนหลังกับหลังคักโพดหลังจนอาทิตย์กว่าเอาโลดแหม่ใจก็อยากอยู่โดนก็นี่อยู่ดอกว่าแต่ว่าปัญหาคือย่านตกงานย่านเขาไล่ออก
หลัง
มาฮอดฉันกับไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำกับซอยกระจัดแต่งแบ่งบายขนของลงรถของอันใดที่หนักๆก็ให้ไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำยกอันใดที่เบาๆฉันพ่อซอยยกได้ฉันก็ยกฉันก็บอกไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำว่าเธอกับขนก็ยกมาไว้ฉันหลังห้องนี่แหละเดี๋ยวฉันสิเมียนมัดอัดมีเก็บให้มันไว้เป็นที่เป็นทางเองส่วนเธอก็ไปหาหลับหานอนเพราะว่ายังตีแรงมีไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็ไปเข้ากาต่อค่ะออกบ้านแปดโมงฮอดระยองบ่ายสามไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำได้นอนบางสองชั่วโมงนี่ล่ะ